สวัสดีค่ะวันนี้น้องมิงอาจจะพาเพื่อนมาชมคลิปแล่านี้ทานภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรคะชื่อว่า what do you see อ่าคลิปนี้เพ่งอังโชเดี๋ยวครั้งแรกใช่ไหมคะบนเวทีโชว์ไปตอนไหนคะโชว์ไปตอนมันคิดบัตที่ผ่านมาใช่ไหมผ่านมาค่ะโอเคงั้นบอกเพื่อนๆว่าไปไปดูกัน Looking at me. L, L, L. What do you see? I see a snowman. Looking at me. Snowman, snowman. What do you see? I see a Christmas. อ่ะยืน้องจุดค่ะจุด <c oughs> เป็นไรคะโอ้โอ้โอ้เออทัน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 เป็นอะไรอีกอ่ะ Thank you. Чигай, Чигай! หนูก็ได้ประสบการณ์ใช่ไหมคะลูกใช่ค่ะไม่เสียใจเนาะเพราะว่าการแข่งขนันมีแพ้มีชนะถ้าเราแพ้เราก็ต้องยินดีกับคนที่ชนะ,ะครั้งนี้เราไม่ได้รางวัลเราก็ไม่เสียใจเนาะไว้ครั้งหน้าเราไปเล่านิทานกันใหม่เนาะ โอเคเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับนะคะเช้าโอ้โหพี่กันด้วยนะคะบ๊ายบาย